ที่เจ้านายเรา ถวายน้ำแดงจ้ะ
ดี งวดนี้ขอสามตัวปังๆนะลูก
หาเรื่องมาก
ให้มันว่องไวหน่อย
นี่ดูเป็น
ไม่ไป
พี่ทอง
ไม่ไปไม่เลี้ยงแล้ว
พี่ทอง
เดี๋ยวไม่ชูดดอกเลย
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าไปแล้วจ้ะแม่จ๋าแม่จ๋าไปแล้วจ้ะ แม่จ๋าแม่แม่จ๋าจะกินอะไรจ๊ะ
เอาน้ำมาให้แม่หน่อยนะลูกนะอีหนู
น้ำน้ำน้ำแม่เดี๋ยวเราไป
เออ
เออมันให้กินแล้วนะ เออนั่นแหละกินน้ำ
แม่จะเอาน้ำเปล่าแม่จะกินน้ำเปล่าลูก
ก็ลุงหยิบให้แล้วน่ะ
จะไปเอาน้ำเปล่าเอาไม่เอาไม่เอาเห
เออน้ำน้ำเออ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าจะไปจ้ะเป็นน้ำเปล่าจ้ะ
รอไม่เอา
กินแดงก็ไม่กินมึงในเรื่องเยอะเว้ย
มันคงรำคาญมึงไงนะ พี่ทอง
แต่ นั่งสบายเลยนะ นั่งตรงนี้ก่อนลูกรถห้าคันไงลูกเดี๋ยวแม่ซื้อให้ นะลูกนะ แม่ซื้อให้นะลูกนะไอ้หนูลูกแม่ ไม่เป็นไรลูกไม่มีพ่อไม่มีปู่ช่างมัน อยู่กับแม่ก็ได้นะลูกเนาะ อีหนู ไอ ไอเนี่ย
ใคร
ฮะมึงจะดุกูทำไมเนี่ยกูทำอะไรให้มึงเนี่ย
กูยังไม่ได้
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยมึงทำหน้าดุใส่กูทำไม
หน้ากูปกติ
อ้าวเหรอ
ไหนลองโกรธสิ
ฮะ ไหนลองดีใจสิ ไหนลองอยากนอนกับเมียสิ
บังคับหน้าไม่ได้วะ
มานี่มา
ไม่
ชื่ออะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิตั้งแต่เล่นมากูยังไม่มีชื่อใครเลยเนี่ย
เออ โถว่าคุณเหนื่อยแย่เลยนะเหงื่อเหงื่อเต็มหน้าเต็มตาหมดเลย
เพลินเพลิน เออนั่นแหละออกทั้งคืนเลยเนาะ
เออคุ้มค่าตัวแน่วันเนี้ย
อืมนั่นแหละ
ไปเอาเก้าอี้ให้หมอแม่หน่อย
ทำไมไม่เดินเองล่ะ
หืม
ก็เดินเองดิ
นี่ยศอะไรเนี่ย
ใคร
ยศอะไร
ยศอะไรวะ
หมื่น
หมื่นหมื่น
หมื่น
เออ
เป็นขี้เป็นแค่ขี้ข้า
ใครที่ฆ่า
มึงไง
กูไม่ได้ที่ฆ่า
แล้วมึงเป็นอะไร
คนใช้
มันก็ยศเดียวกันนั่นแหละ
ยศ นี่หน้ากูโกรธมึงอยู่เนี่ย
ไปฉีดอะไรมา
โบท็อก
อ๋อฉีดที่หน้าเหรอ
ใช่
แปลกทำไมมาถอกที่แม่
ไม่ แม่ถอกไม่ได้แม่ไม่ได้ฉีด
แม่แม่ก็ไปฉีดมาเหมือนกัน
ไปฉีดเหรอ
แสดงว่าไม่เจอ
ไม่เจอไม่เจอ
ใช่
จะเอาอะไร
อ่าเอาเก้าอี้ให้หมอแม่หน่อยเร็วๆเดี๋ยวลูกชายรอนานเดี๋ยวร้องไห้อีก
เรื่อง
จะไปใช้ทำไมไม่ใช่เจ้านายเรา ถวายน้ำแดงจ้ะ
ใช่ ดี งวดนี้ขอสามตัวปังๆนะลูก
หาเรื่องมาก
ให้มันว่องไวหน่อย
นี่ดูเป็นไอ้ไข่แล้วเนี่ย
นี่นี่มานี่สิ
ทำไม
อืมไอ้บุญถึง
ใคร ไม่ใช่
สมถุยทำให้มันดีๆ
มึงก็หยิบเอง
เก้าอี้มันเขาตั้งกันอย่างนี้ได้ยังไง
อ่ะมีมือก็หยิบตั้งเองดิ
อย่ามาสอนรอดอนะ
อะไรสรดอ
เสลอแดก
มึงอย่ามาผอกรขอ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้แม่งพูดไปก่อน ก็หยิบเองดิ
อีโง่
กูไม่โง่
ทำไม
มึงมึงอะโง่
ทำไมทำไมกูโง่
มึงอะโง่
เพราะว่า
ก็มึงมันไม่ฉลาดไงถ้ามึงฉลาดมึงตอบคำถามกูได้ไหมล่ะ
มีใคร ถามมาสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตั้งเนี่ยตั้งเก้าอี้ให้ดีๆก่อน ต้องนั่งงั้นหมอพ่อ เฮ้ย มีสี่อันเลยนั่งแก้วต้องนั่งข้างไหนเจ้าคะ
เห็นทีคราวนี้มันจะลำบากมัดรวมกันเลยลูก
โอ้ย
เอ๊ะ
เสด็จพ่อมัดได้ยังไงอ่ะ
เอ้าก็มัดรวมแล้วก็ตั้งมันขึ้นไง
มันจะทรงตัวไม่อยู่นะเจ้าคะตั้งให้ดีๆตั้งให้มันดีๆ
ก็หยิบตั้งเรื่องมาก ก็แค่นี้มันก็เออ มันก็นั่งไปเนี่ย
สอนอดอจริง ไอ้แค่ขี้ข้าแจ้งเก้าอี้ตั้งไม่เป็นเลย
แค่นี้
โง่
เดี๋ยวมาตั้งกูจะได้นั่งใกล้ลูกมึง
โง่
อีโง่ นี่หน้ากูกำลังโกรธมึงอยู่นะเนี่ย
นี่มึงโกรธกูอยู่เหรอ กูไม่เห็นรู้สึกเลยจะเล่นกับลูกกูต่างหาก ไอ้หนูวะ ไอ้หนูรถกี่คันลูก โอเค ลูกนี่ไม่คุยกับกูเลยอ้าว
ทำไม ลูกมึงฉีดโบท็อกมาเหมือนกันเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมนั่งหน้าตึง
เออ เอาใจลูกกูอยู่ จะถามไงถามมาสิ
อ่ะถ้าเกิดว่ามึงฉลาดจริงต้องตอบกูได้
ตอบได้อยู่แล้วถามมา
แจ็คกับแม็กใครตายก่อนกัน
แจ็ค
แจ็คกับแม็กใครตายก่อนกัน
กูตอบเลยคำตอบสุดท้าย
อะไร
แจ็คตายก่อน โอ้ย
ลำลำโพงตาย
เป็นไร
มีทิชชู่ไหม
มึงเป็นไร
กางเกงในเหลืองหมดแล้วตอน
ไม่ใช่ เสียงไม้มันช็อต
อ๋อเหรอแจ็คตายก่อนเพราะว่าแจ็คนี่จมน้ำตาย
โง่ แม็กตายก่อน
ทำไมอ่ะ
อ้าวแจ็คน่ะแค่ดอสั้นแต่แม็กกะดอเน่า ตายก่อนแจ็ค
มันก็ทำล้างให้มันสะอาดมันก็ไม่เน่าแล้ว
ชื่อมัน
เอานี่นี่
อะไร
กูอยากรู้ คิงอะไรนอนเป็นเจ้าชายนิทรา
คิงอะไรนอนเป็นเจ้าชายนิทรา King Power
มึงจะไปช้อปปิ้งดิวตี้ฟรีก็เหรอ อีงอก
King of the King
ดูกีฬาเหรอ
อ่ะกูยอมคิงอะไร
คิงอะไรนอนเป็นเจ้าชายนิทรา
ยอม
คิงนอนน่วย
คิงนอนนุ่ย ก็
เฮ้ย จะกลับทำไมอ่ะ
กูไม่ยอมหรอก ตึกอะไรอยู่กลางทะเล
ตึกอะไรอยู่กลาง ตึกจมน้ำไง
ไม่ใช่
ตึกเก่า
ไม่มี
อ่ะกูยอม
ตึกประเมศ
ตึกประแมท แค่
มึงจะพูดอะไร
แล้วกูขอคำถามหนึ่งไม่ยอมหรอก
อ่ะไม่ได้มามามา
มีแม่บ้านเนี่ยขึ้นรถเมล์
อืม
นู่นจะไปวัด
ไปวัด
เออทีนี้เกิดอุบัติเหตุ
เออ
เกิดอุบัติเหตุที่แม่บ้านหลายคนนะสิบกว่าคนขึ้นรถเมล์พอรถชนตู้มขึ้นมาเนี่ย
ไม่บ้าน สิบกว่าคน
มันจะเกิดอะไรขึ้นตายอะไร
จะเกิดอะไรขึ้นตายอะไร
เออจะตายยังไงตายยังไง
เอา เอาก็ตายเพราะรถชนไง
ไม่ใช่
อ่ะเพราะอะไร
ตายกระจัดกระแจด
ตายก็จัดกระเจดก็ แม่งกระจายทีเป็นสิบเลยเนาะ
อีหนูอะ อีหนูลูกแม่เองเป็นลูกไม่มีพ่อนะลูกเอางี้นะลูก แม่เสียงพ่อคอแห้งหมดแล้วหนูไปเอาน้ำมาให้แม่หน่อยได้ไหมลูก
เอ้า
ได้ไหมครับ ได้ไหม ไม่ได้ ยักหน้าไปก่อนยักหน้าไปก่อนเอาใหม่นะหนูไปเอาน้ำให้แม่หน่อยได้ไหมลูก
ก็มันไม่ไปอ่ะ
เอา จะไปไม่ไปเนี่ย หนูลูกแม่นะเนี่ยหนูต้องดูแลแม่สิหนูจะไปไม่ไปแหมขี้เกียจเหมือนพ่อมึงเลย ไม่ไปใช่ไหม
ไม่ใช่เรา
ได้
เสด็จพ่อ
ไม่ไปใช่ไหม
เฮ้ย ปิ่นทอง
ใช่เด็กอะ
ไม่ไป
ปิ่นทอง
ไม่ไปไม่เลี้ยงแล้ว
ปิ่นทอง
เลี้ยงไม่ชูดจบเลย
อะไร แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าไปแล้วจ้ะแม่จ๋าแม่จ๋าไปแล้วจ้ะแม่จ๋าแม่แม่จ๋าจะกินอะไรจ๊ะ
เอาน้ำมาให้แม่หน่อยนะลูกนะอีหนู
น้ำน้ำน้ำแม่รอรอแป๊บนึง
เออมันให้กินแล้วนะ เออนั่นแหละกินน้ำ
แม่จะเอาน้ำเปล่าแม่จะกินน้ำเปล่า
แล้วก็ ก็ลุงหยิบให้แล้วน่ะ
จะไปเอาน้ำเปล่าเอาไม่เอาไม่เอาเห
เออน้ำน้ำน้ำ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าจะไปแล้วจ้ะเป็นน้ำเปล่าจ้ะ
รอไม่เอา
ไอ้จิ้งแดงก็ไม่กินมึงในเรื่องเยอะเว้ย
เรื่องมากซะด้วย
มันคงรำคาญมึงไงนะ ปิ่นทองลงไปทำไมเราไม่ใช่ลูกเรา
มันมันมันจะทำร้ายเด็กกันสิพ่อ
ฮะ
มัน หยิบน้ำให้ก็ไม่เอาเออมามา
ไหนนะลูกน้ำเปล่า
มา มาแล้วจ้ะหม่อมแม่มาแล้วมา
ดีมากลูกแม่
เฮ้ย ใครลูกมึงมาเล่นหัวนะ
อ้าวไม่รู้อ่ะใครดูดนมแก้วแก้วถือว่าเป็นลูกหมดแหละ
เฮ้ย
พูดพูดจับจะ
อ่ะแม่กินน้ำกันลูกนะอีหนูอ่ะอีลูกแม่น่ารักที่สุดเลยลูก
เสด็จพ่อ ดูดิ
เออ เมืองนี้มีเสือด้วยเหรอ
ก็อากาศมันร้อนอ่ะทำไม กินไม่ได้หรือไง
เลอขนาดนี้อ้วกดีกว่า
โอ้ย ใช่เด็กมันบ้าหรือเปล่าเสด็จพ่อ
เออ
โอ้โห โอ้
กูเก่งไหมกูทำเลยเองได้อะ เป็นพระเอกผู้มีมากความสามารถ
เก่งจังเลย อีก้าขาแข็งเดี๋ยวนี้คิดทำเลอเป็นของตัวเองแล้ว
ทำ กูไม่เผลอเลยไง เอาเท่าไหร่
อะไร
หืม จะเอาเท่าไหร่
อะไร สามพันห้า
หืม
สามพันห้า
สามพันห้าใช่ไหม
อืม
พรอมเปรมีไหม พรอมเพมีไหม
มาช่วยกูหน่อย
ไม่เป็นไร
ฮะ
จะให้อะไรตอบแทนก็ตอบแทนมา สรุปจะเอาไม่เอา ฮะ
ไปดู TikTok มากเลย
ไม่เป็นไร จะให้อะไรก็ตอบแทนแล้วก็ตอบแทนมา จะสิ้นเดือนแล้วไม่มีเงินใช้ได้ข่าวมานะ
เหรอ
จะเอาไม่เอาสรุปจะเอาไม่เอา
แล้วแต่
โอเค
เออ
สรุปฟรีใช่ไหม
เล่นเรื่องเหี้ยอะไร